ตรวจ DNA ดียังไง
บอกอะไรเราบ้าง
เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง มีนมาตรวจที่ Geneusdna สาขาไอคอนสยามสามารถตรวจได้ถึง 500 รายการ ทั้งสุขภาพ ความเสี่ยงโรคสิ่งที่เราแพ้ หรือแม้กระทั่งพรสวรรค์เลย ตรวจได้ง่ายโดยการที่พี่ๆเขาเนี่ยเขาถูข้างกระพุ้งแก้มของเราแบบนี้ และนำส่งตรวจแลบที่ประเทศอเมริกา ผลตรวจจะรอประมาณ 2 อาทิตย์ ผลตรวจของเราก็ออกมาแล้วนะคะ สามารถกดดูในแอปได้เลย เราว่าแล้วว่าเราสามารถกำจัดคาเฟอีนได้ช้าแน่ๆ ผลตรวจก็คือออกมาตรงเลย เวลาที่เราดื่มกาแฟหรือมัทฉะที่มีคาเฟอีนหัวใจจะเต้นเร็วแล้วก็ปวดหัวทุกที และยังมีแนวโน้มย่อยแลคโตสในนมได้ไม่ดี ว่าแล้วว่าทำไมเวลากินนมแล้วท้องมันอืดๆ และยังมีบอกอีกด้วยนะคะว่าเราขาดวิตามินอะไร วิตามินตัวไหนที่เราควรกินเพิ่ม และสิ่งที่สายกินอย่างมีนว้าวมากๆนะคะ เราสามารถสแกนอาหารดูได้ด้วยว่าเมนูเนี้ยเหมาะกับเราไหม อันนี้ลองสแกนเมนูโปรดก่อนเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เด้งขึ้นมาเลย นี่นะคะ ก็จะขึ้นชื่อเมนูว่าส้มตำสามารถกินได้ปานกลาง และมีคำแนะนำให้เราด้วยดีมากเลย และสำหรับสายท่องเที่ยวสายกินแบบนี้นะคะ ที่ตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆ ก็จะต้องเปลี่ยนที่นอนบ่อยๆ ก็จะมีปัญหาในเรื่องการนอน ซึ่งผลตรวจในเรื่องการนอนของเราออกมาว่า ไม่มีแนวโน้มที่เราจะเป็นคนหลับลึกมาก และมีนก็ได้ลองเอาคำแนะนำมาปรับใช้ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นเลยค่ะ และเราเป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นเรือบ่อยมาก แต่แทบจะไม่เมาเรือเลย ตรงกับผลตรวจที่ว่าเราเมารถเมาเรือเนี่ยน้อยกว่าคนทั่วไป ไหนใครอยากรู้พรสวรรค์ของเรากันบ้าง ผลออกมาว่าเรามีความสามารถในการอ่านและพูด และที่แปลกใจเลยคือทางด้านกีฬาที่ต้องใช้ความอดทน ก็คือไปลองพิลาทิสมาเลยจ้า ปรากฏว่าชอบและทำได้ดีเลยแฮะ และรวมถึงการบอกแนวโน้มการเสี่ยงต่อโรคต่างๆ และไม่น่าเชื่อสามารถบอกถึงเชื้อชาติเราได้ด้วย แบบไม่ผิดคาดมีเชื้อจีนมาเยอะมาก ใครที่สนใจดูแลสุขภาพตรวจ DNA แบบนี้แนะนำ Geneusdna เลยค่ะ